ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนางสาวจิราพันธ์ดอนม่วง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนนาจารศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามมาตรฐานตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีภาระงาน ห้า ด้าน เป็นไปตามที่กคสกำหนด เต็มเวลา ภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวน ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนอย่างมีคุณภาพ สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการปรับปรุงหลักสูตรอยู่เสมอ มีการนิเทศการสอนแบบ Active Learning สำหรับการจัดการเรียนการสอนของครู และมีการวัดประเมินผลด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอน เช่น สื่อที่ใช้ในห้องเรียน สื่อออนไลน์ ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ มีเครื่องมือวัด และประเมินผลที่ได้มาตรฐานตามหลักสูตรสถานศึกษา สี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำเสนอนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียน คิดเป็น ทำเป็น และนำไปใช้ประกอบอาชีพได้ ห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการวางแผนการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีปฏิทินการนิเทศชั้นเรียน แบบนิเทศการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หลังการนิเทศชั้นเรียน มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างต่อเนื่อง ครูได้รับการนิเทศการจัดการเรียนการสอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีวิจัยในชั้นเรียน และนวัตกรรม เพื่อวิเคราะห์ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ ให้เหมาะสมกับผู้เรียน โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน มีการดำเนินงาน โดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
สอง การบริหารกิจการผู้เรียน
และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มที่ เต็มศักยภาพ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ภาคีสี่ฝ่าย เครือข่ายผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา โดยเน้นการพัฒนา ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ชัดเจน มีการคัดกรอง วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การเยี่ยมบ้าน และกองทุนกสศ รวมทั้งช่วยเหลือดูแลในด้านอื่นๆ ที่มีความเสมอภาคและเท่าเทียม ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม หนึ่ง การกำหนดนโยบายเชิงกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีการดำเนินงานตามนโยบายในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินงานตามแผนงาน การรายงานโครงการกิจกรรมต่างๆอย่างเป็นระบบ โดยใช้กระบวนการบริหารงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แก้ปัญหา ส่งเสริม และพัฒนาสถานศึกษาร่วมกัน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีการประชุมวางแผนการดำเนินงานตามโครงการ และรายงานผลการดำเนินงาน ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่าย เพื่อการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ สอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ให้ความร่วมมือ และประสานงาน ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และที่เกี่ยวข้องในการดำเนินกิจกรรมของทุกภาคส่วน เช่น การให้บริการด้านวิชาการ การประชาสัมพันธ์ สถานที่ และการอำนวยความสะดวกด้านอื่นๆ อย่างเป็นระบบ ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง และสามารถนำความรู้ทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สอง การนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการพัฒนางาน และการสร้างนวัตกรรมในการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการยอมรับ และส่งผลให้ครูสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพ ส่วนที่สอง การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การสร้างรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนปัญหา และแก้ปัญหาผู้เรียนด้วยนวัตกรรม เอ็น ซี เอส เอส Model จากการใช้รูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาและการแก้ไขปัญหาผู้เรียนด้วยนวัตกรรม เอ็น ซี เอส เอส Model ทำให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีแนวทางการดำเนินงานแก้ไขปัญหาที่หลากหลายรูปแบบ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ศึกษา วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น และกำหนดเป้าหมายเดียวกัน โดยใช้รูปแบบ Active Learning และ Action Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการปฏิบัติจริง สร้างเวทีให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ มีการใช้แบบวัดประเมินผลที่แตกต่าง จากผลการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จึงทำให้ผู้เรียนมีความสุข เกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน และมีประสิทธิภาพ ครูผู้สอนสามารถแก้ไขปัญหาทางการเรียนรู้ได้อย่างดี และทำให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน และเข้ามาร่วมกิจกรรมมากขึ้น
ส่งผลให้
ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ และเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอน และการเข้าร่วมกิจกรรมมากขึ้น ครูผู้สอนสามารถแก้ไขปัญหาการจัดกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรอื่น ๆ ด้วยความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการของทุกฝ่าย จากผลการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพ ข้าพเจ้าขอจบการรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ ไว้เพียงเท่านี้ และขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน เป็นอย่างสูงยิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ